เขาจะทำยังไงต่อไปในความสัมพันธ์นะคะ มาส่องดูนะคะใจคนรักของคุณนะคะ มาดูว่าเขาจะทำยังไงต่อไปในความสัมพันธ์แล้วก็นะคะ จะมี ข้อความอะไรมาฝากเราบ้างนะคะ ในหัวข้อ random นี้นะคะ เป็น timeless นะคะเพื่อนๆสามารถเข้ามาชมได้ทุกเมื่อนะคะ ไม่มีกำหนดระยะเวลาแล้วก็นะคะ คิดดีทำดีพูดดีคอมเมนต์สร้างสรรค์นะคะ สิ่งดีๆก็จะย้อนกลับเข้าสู่ตัวเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณเพื่อนที่กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่หมอเสมอมานะคะ ขอให้บุญนั้นนะคะย้อนกลับเข้าสู่ตัวเพื่อนๆ ได้รับแต่ความรักดีๆนะคะความรวยนะคะ เงินทองมีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนเมตตานะคะ ตลอดไปนะคะ อ่ะโอเคนะคะ มาดูว่าเขาจะทำยังไงต่อไปในความสัมพันธ์นะคะ The Fool กลับหัวนะคะเดี๋ยวหมอจะทำเป็นหัวตั้งนะคะ เพื่อความสวยงามนะคะ The Hangman กลับหัวนะคะ Queen of Cup นะคะ สองถ้วยนะคะ เขาจะไม่รั้งรอนะคะ ก่อนหน้านั้นนะคะเขาอาจจะแบบเดินหนีไปนะคะ หรือว่าไม่ทำอะไรเลย stuck อยู่นะคะ เขาจะไม่ทำอย่างนั้นนะคะ จะ take action นะคะ จะแสดงออกว่ารักนะคะสองถ้วยนะ แสดงออกว่ารักนะคะ Queen of Cups แสดงออกว่าคุณคือคนสำคัญคนที่เขาห่วงใยนะคะ คนที่เขาอยากจะมีอยู่ในชีวิตเนาะนะคะ ก็จะไม่เดินหนีจากไปนะคะ แล้วก็ไม่ stuck อยู่นะคะ ไม่แช่ดองนะคะ แช่ความสัมพันธ์นี้ไว้เป็นปีๆเดือนๆนะคะ เออดองอย่างกับกูเป็นมะม่วงดองเลยทุกดวงบอกนะคะ ที่ผ่านมานะคะ อาจจะไม่กระเตื้องไม่ทำอะไรในความสัมพันธ์เลยนะคะไพ่ major หลักเรามานะคะไพ่สองถ้วยนะคะ เห็นก็ชื่นใจแล้วนะคะ แล้วก็ไพ่ที่มัน stuck ที่มันค้างคานะคะ อย่างใน Hangman ก็กลับหัวนะคะอ่ะห้าดาบนะคะ <coughs> เด็กถือเหรียญนะคะ หนึ่งเหรียญนะคะ หนึ่งถ้วยอ่ะนะคะ เขาจะทำยังไงต่อไปในความสัมพันธ์ ถ้าคุณทะเลาะกันนะคะ เป็นห้าดาบเนาะนะคะ เขาก็จะงอนะอาจจะมีของขวัญของฝากมาให้ หรือจะบอกรักนะคะหนึ่งถ้วยนะคะ หรือจะบอกรักก็ได้นะคะ อาจจะมีของขวัญมาง้อนะคะ ในความสัมพันธ์คุณถ้ามันหยุดชะงักอยู่ก่อนหน้านั้นนะคะ เขาจะเป็นฝ่ายง้อฝ่าย take action นะคะ แล้วก็จะนะคะเริ่มพูดถึงความมั่นคงในอนาคตนะคะ แสดงออกนะคะว่าเอออนาคตเรามา plan กันนะคะ อาจจะยังไม่ได้ดั่งใจนะคะ อาจจะไม่เร็วนะคะ ไม่ภายใน1วัน1เดือนนะคะ เพราะว่า1เหรียญมันกลับหัวอยู่นะคะ อาจจะมีเปรยบอกคุณว่าเออเขาจะทำอย่างนั้นอย่างนี้นะนะคะ จะ take action อย่างนี้นะในอนาคตเราจะมีแผนทำอย่างนี้กัน แต่เขาจะง้อแน่นอนนะคะ1เหรียญนะคะ แล้วก็จะ เลิกทะเลาะนะคะ ที่ผ่านมาอาจจะมีปากเสียงหรือว่าอะไรความไม่เข้าใจกันนะคะ หลายหลายหลายอย่างหลายสิ่งที่มันไม่ลงรอยกันนะคะ ที่ผ่านมานะคะ ก็จะเป็นฝ่าย take action นะคะ จะไม่แช่แข็งความสัมพันธ์นี้ไว้อีกแล้วนะคะ คือ คุยกันมาตั้งนานบ่มีอย่างเกิดขึ้นเลยค่ะแม่หมอมันดองหนูเป็นกุ้งแช่น้ำปลาเลยนะคะ กุ้งแช่น้ำปลาก็ไม่ปานนะคะ กุ้งแช่น้ำปลาก็ยังได้กินนะคะ ภายใน1วันนะคะ แต่เนี่ยนะคะ เป็นมะม่วงดองเป็นอะไรอะมะยมดองนะคะในกระปุกนะคะ เป็นหลายปีแล้วเขาไม่ทำอะไรเลยนะคะ คุยอย่างนั้นแช่ไว้อย่างนั้นไม่ทำอะไรเลยในความสัมพันธ์นะคะ หลังจากนี้นะคะ พลังงาน energy ไพ่ random นี้สำหรับคนที่เข้ามาเห็นนะคะ คุณจะไม่เป็นแบบนั้นแล้วนะ คุณจะได้ เขาเรียกว่าอะไรจะไม่ถูกแช่ดองแช่แข็งอีกต่อไปแล้วนะ จะได้เป็นตัวจริงสักที นะคะจะได้เป็นตัวจริงของเขาสักทีนะแรนดอมนี้นะคะและอีกอย่างหนึ่งที่แม่หมอเห็นนะคะคือนะคะเขาจะเริ่มนะคะใส่ใจคุณผิดปกตินะคะรักคุณผิดปกติรักผิดปกตินะคะ รักเหมือนรักมากแคร์มากห่วงมากนะในช่วงนี้นะคะในช่วงที่คุณเข้ามาเห็นแรนดอมนี้นะคะถ้าคุณของคุณเคยแบบ เท คุณเคยโดนเทมาหรือว่าเคยเดินเฉยเมยใส่อะไรเงี้ยเขาจะไม่เป็นแบบนั้นนะคะจะดูรักคุณผิดปกติมากๆเลยนะคะ ขอดูต่อหน่อยนะคะ10ดาบกลับหัวนะคะ2ไม้ The Justice กลับหัวนะคะ King ถือเหรียญนะคะขอทำแบบนี้นะคะเพื่อความสวยงามนะคะ นะคะเขาจะเริ่มวางแผนอนาคตด้วยกันเนาะ2ไม้นะคะในเรื่องของเงินทองนะคะที่ผ่านมานะคะอาจจะไม่ได้ให้คุณเท่าที่สมควรเนาะในเรื่องเงินทอง support อะไรก็แล้วแต่นะคะตอนนี้ก็จะเริ่มวางแผนแล้วนะคะเริ่มอยากให้ความยุติธรรมกับคุณแล้วนะคะตอนนี้นะคะเริ่มมองหาแล้วว่าจะทำยังไงดีนะคะเพื่อให้คุณแบบมั่นใจในตัวเขานะคะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะโอเคนะคะเมื่อคุณนะคะพร้อมที่จะจับมือก้าวเดินไปกับเขานะคะทุกอย่างมันต้องดีแน่ๆนะคะเขาจะให้ความมั่นใจคุณนะคะในความ มั่นคงในชีวิตนะคะระหว่างคุณกับเขานะคะถ้าคุณพร้อมที่จะก้าวเดินไปกับเขานะคะ แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยมองออกได้เลยว่าเขาปล่อยคุณเขาแช่แข็งคุณแน่นอนนะคะแล้วนะคะค่อยเปลี่ยนมาเป็นความรักความห่วงใยนะคะเริ่มเห็นคุณค่าในตัวคุณและตอนนี้นะคะว่าคุณดีคุณสำคัญกับเขาแค่ไหนนะคะ take action แล้วนะตอนนี้นะคะยินดีกับเพื่อนๆที่เข้ามาเห็น random นี้หน่อยนะคะว่า คุณนะคะจะไม่โดนแช่ไม่โดนดองอีกต่อไปแล้วนะคะอ่ะนะขอดูนะคะไพ่ The Romance Angel หน่อยนะคะ คำแนะนำจากไพ่นางฟ้าหน่อยนะคะว่าไพ่จะบอกว่ายังไง Let your friend help you นะคะ อาจจะต้องให้เพื่อนๆช่วยนะคะ ในความรักปรึกษาเพื่อนๆก็ได้นะคะ ถ้าคุณไม่มั่นใจว่านะคะ จะต้องทำยังไงนะ หรือปรึกษาหมอดูนะคะแล้วก็ express your love นะคะ อย่าลืมใส่ใจความรักด้วยนะคะ แสดงออกว่ารักเขาหน่อยนะคะ เขาอาจจะต้องการสิ่งนี้นะคะ children นะคะ แล้วก็เด็กนะคะ และครอบครัวใครที่หวังนะคะ ว่าจะมีลูกมีบุตรมีเด็กมีอะไรเงี้ย ก็อย่าลืมใส่ใจนะคะ เด็กๆด้วยนะคะ first นะคะ เขาอาจจะกลับมาจีบคุณใหม่เนาะ ถ้าที่ผ่านมาเขาปล่อยให้คุณเป็นนะคะ ถูกดอง ถูกขังนะคะ เขาอาจจะกลับมาจีบคุณ กลับมาแบบ express your love ก็คือแบบ ส่งต่อความรัก ใส่ใจความรักกับคุณมากๆ เห็นไหม เขาจะใส่ใจคุณมากๆ ไพ่เดียวกันกับ Queen of Cup นะคะ express your love นะคะ ตัวเขา แล้วก็นะคะ healing family issue เห็นไหม เขาจะช่วยนะคะ ครอบครัวนะคะ ถ้าคุณมีลูกติดนะคะ บางคนนะ บางกรณีบางเคสมีลูกติดนะคะ เขาอาจจะช่วยนะคะ ในเรื่องของ support นะคะ เด็กหรือครอบครัวลูกของคุณนะคะ religion factor นะคะ เขาบอกว่าคุณกับเขาอาจจะมีความแตกต่างกันในเรื่องเชื้อชาติศาสนาภาษาอายุนะคะ แต่อันนั้นไม่ใช่สิ่งสำคัญนะคะ คุณสองคนจะสามารถก้าวผ่านมันไปด้วยกันได้นะคะ ช่วงนี้ความแตกต่างนะคะ คุณจะเปลี่ยนความแตกต่างเป็นความลงตัวได้ในช่วงนี้เข้ากันได้ดีสุดๆนะคะ ถึงคุณจะคุยอยู่กับคนต่างชาติหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี แล้วก็ลงตัวมากขึ้นในความสัมพันธ์นะคะอ่ะขอดูข้อความหน่อย วันนี้นะคะ ถ้าเขาอยากจะบอกคุณได้นะคะ เขาจะบอกคุณว่าอะไรนะคะ ข้อความ <coughs> นะคะ เขาบอกว่านะคะ My only regret is that we did not meet even sooner so we would have more time together นะคะ ความเสียใจอย่างเดียวที่เขามีก็คือเราสองคนเนี่ยไม่ได้เจอกันเร็วกว่านี้นะคะ เออ แต่หลังจากนี้เราจะมีเวลาด้วยกันมากกว่านี้นะคะ <coughs> แล้วก็เขาบอกว่านะคะ I never want to stop making memory with you นะคะ เขาไม่เคยที่หยุดอยากจะหยุดที่จะสร้าง memory กับคุณนะคะ ความทรงจำนะคะ You are my person นะคะ คุณเป็นคนของเขาแหละเขาบอกนะคะ คุณเป็นคนของเขานะคะ แล้วก็นะคะ I can't be a person you want me to be นะคะ ตอนนี้เขายังไม่สามารถเป็นคนที่คุณแบบต้องการให้เป็นได้นะคะ หรืออาจจะเป็นก่อนหน้านั้นก็ได้นะคะ ที่เขาแช่ดองความสัมพันธ์ของคุณไว้นะคะ แล้วก็
You could put an ocean between our.